เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน พุทธภูมิ อ้างอิงจากโอวาทธรรม ของพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในหนังสือพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษ เล่มสอง หน้าที่ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อย เครดิต เฟซบุ๊ก คำสอนหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน ต่อไปนี้เป็นบทสนทนาระหว่างศิษยานุศิษย์ ซึ่งเป็นผู้ถาม ส่วนหลวงพ่อพระราชพรหมยานจะเป็นผู้ตอบนะครับ ผู้ถามถามว่า หลวงพ่อครับ ผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ นี่จะทราบได้อย่างไร ว่าเขาบำเพ็ญบารมีแบบไหนครับ หลวงพ่อตอบว่า ตัวของเขาทราบเอง เหมือนคุณกินเกลือ คุณรู้ว่าเค็มหรือเปล่า ผู้ถามหัวเราะ แล้วถามต่อว่า แล้วเหตุใด พระโพธิสัตว์บางองค์ จึงลาจากพุทธภูมิครับ หลวงพ่อตอบว่า เพราะอยากลา นี่ตอบไม่ยาก คือภาระของพุทธภูมินี่ เวลาเขาทำไปทำไป ถ้าตั้งระยะไว้ไม่ยาว พวกนี้เขาช่วยพระพุทธศาสนา เขาก็ทำกิจของพุทธภูมิเช่นกัน แต่ว่า ถ้าหากจะช่วยพระพุทธศาสนา ถ้าความเข้มแข็งไม่มี มันช่วยไม่ได้ เพราะพวกนี้ อารมณ์เขามีอย่างเดียว คือไม่ห่วงตัวเอง ถ้าตัวเองไม่มีกิน ถ้าคนอื่นกินได้ นี่เขาพอใจ แต่พวกที่ลาจริงๆ ส่วนใหญ่ก็ใกล้พระนิพพานแล้ว ถ้าไม่ใกล้เขาไม่ลา ลาแล้วไม่กี่วันก็ได้พระอรหันต์ เพราะเขากำลังเกิน อย่างคุณ เรียนเตรียมอุดม ถ้ากลับไปทำงาน ประเภทหลักสูตรแค่ม สาม คุณไม่ต้องใช้กำลังมากใช่ไหม ผู้ถามตอบว่า ใช่ครับ หลวงพ่อกล่าวว่า เหมือนกัน คนที่ปรารถนาพระโพธิญาณ เรียกว่าพระโพธิสัตว์ ทีนี้พวกที่ใกล้ที่สุด อย่างเช่น ถ้าเป็นบัญญาธิกะ อย่างน้อยที่สุด ก็ต้องอสงไขยที่สี่ ในกัปนั้นแหละ ท่านจะบรรลุมรรคผล หรือกัปนั่นแหละ ที่บารมีจะเต็ม สำหรับพวกที่ปรารถนาเป็นสาวกภูมินี่ ใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งอสงไขยกับแสนกัป ส่วนอัครสาวก หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ต้องบำเพ็ญบารมีอย่างน้อย สองอสงไขยกับแสนกัป เข้าใจไหม ผู้ถามตอบว่า เข้าใจครับ หลวงพ่อครับ หลวงปู่ปาน ท่านก็บำเพ็ญบารมี เพื่อปรารถนาพระโพธิสัตว์เหมือนกันใช่ไหมครับ หลวงพ่อตอบว่า หลวงปู่ปานรู้ว่า เป็นพระโพธิสัตว์ แต่ตอนแรก ไม่รู้ว่าเต็มหรือไม่เต็ม เต็มหมายความว่า ปรมัตถบารมีเต็ม มารู้ทีหลังคือว่า เวลาทำบุญ ท่านเปล่งวาจาปรารถนา พระโพธิญาณกลางที่ชุมนุมชน คือท่ามกลางสมาคม ท่านเปล่งชัดออกมาเลยว่า ผลงานนี้ ขอให้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ใช่งุบงิบ ถ้างุบงิบแล้วก็ยังอีกนาน กลัวเขาจะจับได้ คราวนี้ผู้ถามเป็นผู้หญิงบ้างนะครับ ถามว่า หลวงพ่อคะ ผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ จะต้องฝึกอภิญญาไหมคะ หลวงพ่อตอบว่า ก็ต้องฝึก ถ้าอุปบารมีนี่ จะทำงานในเรื่องของอภิญญาเป็นปกติ ถ้าอุปบารมีไม่ต้องห่วงหรอก เหาะได้เกือบทุกชาติ เกิดชาติไหนก็เหาะชาตินั้น ต้องได้อภิญญาทุกชาติ พระโพธิสัตว์นี่ ถ้าถึงขั้นปรมัตถบารมีแล้ว ก็ไม่ลงนรก ตอนนี้เข้าขั้นตัดนรก แต่ถ้าอุปบารมีนี่ ยังเป็นลูกผีลูกคน ยังแยกไปได้สองทาง ถ้าปรมัตถบารมี ต้องทำสิบชาติ พอถึงชาติสุดท้าย ตีรวมบารมีเลย พอเข้มข้นหมด เต็มอัตราปั๊บ ท่านก็ยิ้มไปอยู่ชั้นดุสิต รอจนกว่าจะถึงวาระ พอถึงวาระแล้ว ก็ต้องลงมาเกิดเป็นคน ก็ต้องบำเพ็ญบารมีอีก รวบรวมกำลังบารมี แล้วก็ตรัสรู้ บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ก็คือบรรลุอรหันต์ด้วยตนเอง ผม บอธรรมบุตร ขอถือโอกาสนี้ น้อมถวายบุญจากการเผยแผ่ธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่ครูบาอาจารย์ของผม อันได้แก่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงตามหาบัว หลวงตาม้า และท่านอื่นๆ ที่มีอุปการะคุณกับผม ที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ ตลอดจนขอแบ่งปันบุญในครั้งนี้ ให้กับญาติธรรมทุกท่าน ที่มาร่วมรับฟังโอวาทธรรมของครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ให้ได้รับกุศลผลบุญไปด้วยกันด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ